ฟัง
วันเสาร์เต้นให้ได้ไหมเนี่ย เดินอย่างเงี้ย
ปูนมาเต้นด้วยกันไหม
เดี๋ยวจดไปร้องเพลง
วันนี้
ส่งท้ายให้มีต้องมีเพลงส่งท้ายเพิ่ม
คนที่พูดอีกคนที่พูดยังไง
ยืนฟังเหนียว
ทำอะไรนะ
เหนียวเหนียวเพลงว่าคนที่สองใช่ป่ะ
อะไรมันไม่ได้มันแน่
ไม่ไปถึงตอนนั้นน่ะ
วันนี้ทำไมหล่อทุกคนเลย
พวกเราไฮโซ
ทำได้มา
ดี
มีเข็มขัดสองอันนะ
เป็นสไตล์ ไอ้เหมือนก็หมดเลยเพิ่งเห็น
เนี่ยครูทำให้ดู
ครูครับครูทำท่านี้ดูหน่อยแบบผมเนี่ยโว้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 อ่ะผมโคตรชอบเลย
เนี่ยเห็นเนี่ยเจอ
ทำหน่อยครับทำหน่อยผมอยากเห็นมากเลย
ว่า
เพราะว่าครูอีกคนไม่อยู่
เล่อะนะ
ยอมเลย
ไปมากครับต่อไปมากครับสามคน
โอ้โหไม่ใช่ ยอม บายบายยอมแพ้
มันชัดมากเลยนะ
ของไฟปั่นปวด
มันไม่ครบเลยอ่ะ กินได้กินได้กินได้ กูน้ำครับ อร่อยมาก
เอาเสร็จไปดิ โหเด็ดอ่ะพูดเลยว่าเด็ดมาก
ยังไม่กินเนื้อใช่ไหม
ไม่กินเนื้อเนื้อกินไม่ได้ แล้วเรากินวันไหนนะ
มา
มาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหน่าเกลียดน่ากลัวทำตัวน่าเกลียดนะ
คือมันเหมือนกันแหละแต่แค่แบบว่าอันนี้มันไม่มีไอ้น้ำไงมันเลยมองเห็น
ใช่ใช่
ว่ามันน่ากินก็เลยหยิบเลย
คิดอยู่
อ้าว
อันนี้เนื้อครับ
เนื้อค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่ครับ spicy ยากินิกุ beef
แล้วกินไก่บาปปะ
บาปเหมือนกันเนี่ยถ้าสัตว์เหมือนกันเอ้ย
ไม่บาปครับอันนั้นเป็นสัตว์ใหญ่บาปกว่า
ไม่เอากินเถอะกินได้
สัตว์เหมือนกัน
เด็ดครับเด็ดมากเด็ดทุกอันเลยครับ
นี่ก็ได้
เนื้อย่าง
ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อย่างครับอันนั้นเป็นไก่ไทยากิ
แต่หมูเผ็ดก็น่ากินนะเนี่ย
หน้าไก่
ใครกินอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่เหมือนกันทั้งอัน
พี่ไก่ดูอยากดูนี่ไหมผมเปิดให้ดู
โอ้โหคอ เชิญครับเชิญครับคนละครึ่งจานครับ
พี่ไก่จะดูนี่
ครับผม
มีเต้นอีกเหรอออกไปเต้นต่ออีกงาน โอ้ตายตายตายชีวิตเศร้า
วันนี้คนล้างจานสบายเนาะ
ไม่ใช่ไม่มีจานให้ล้างเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำให้มีเอง
ก็ข้ามดิยกไปดิยกไปดิ
ใช่เราจะทำ
ยกไปตอนเช้าดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียน acting ฮะ
ใช่ครับ
ไม่เรียน
มองกล้องแล้วพูดใหม่
ผมเรียน
ผมจะตั้งใจเรียนครับผม
โอ้พี่อ่ะ ยกตู้ไปไว้เลยที่โรงเรียนเลยไหมล่ะ
แล้วกล้องยังไม่จับปุ๊บผมไม่เรียนหรอก
เอา เดี๋ยวนะครับเซเว่นนะไปอาร์เมนเช็คกันครับ ไปลงนะ
นี่หมูฮะ
เนื้อค่ะ
เราอยู่ว่าอะไรเบสก็เจอเลย
ไม่ใช่
ไม่ รถวงไม่วงทีมงาน
เหนื่อย นางบท
เป็นไงมั่นใจยังทีมโอเคนะครับ
ตอนนี้ครับความมั่นใจของผมเนี่ยเกิน100แต่ท่าเนี่ย 1%
แต่ร่างกาย 1%
ร่างกายติดลบอ่ะ
ก็ดูดีนี่พี่ดูในวิดีโอแล้วก็ดูแบบ
ดูได้
ดูดี
มันดีเพราะอะไรรู้ป่ะครับ มันดีเพราะแดนเซอร์6 คนครับ <laughs> เยอะมาก มาดูแลนะครับ
ได้เหรอน้ำ
พี่ไปเจอครับตอนเราช็อตนี่เราต้องโดน
คนละนี่กัน
โอเคครับผมไม่รู้
นี่หาญี่ปุ่นเนี่ย
ต้องหรือเปล่าอ่ะ
ผมไม่รู้ครับ
แล้วแต่
ไม่รู้ครับ
อืม
เราควรจะตอบครับนะครับ
อยากก็จะเก็บไหม ไม่น้ำมีอะไรไก่เหรอ
อร่อยมาก
ที่คนรังเกียจผมแหละ
จะโดนด่าไหมเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เขาไม่ได้มองกล้องอยู่ไม่เป็นไรหรอก ไอ้จักรจันทร์อยู่ไหนเนี่ยจะมาสอนต่อเรื่องมหาลัย อ๋อนี่ไง จะปลุกปั้นให้มันเรียนธรรมศาสตร์
ไปแล้วแต่แล้ว
เนี่ยลองติดเนี่ยเข้าง่ายเลย
เอาละครับคุณชาคริตครับผมต้องจับไปที่คุณชาคริตครับยังไงฮะวันนี้
จอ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 
เมนูวันนี้นะครับเป็นผู้สนับสนุนด้วย
ด้วย
ไม่เอาไม่มีอารมณ์วันนี้
โยชิโนยะ เนื้อนะ
เนื้อเด็ดมาก
โยชิโนยะนะผม
โยชิโนยะนะคะ อร่อยมาก โทรได้เลยเลข 026633888
หรือว่าตามสาขาทั่วไปนะครับผมเช่น
เดลิเวอรี่ครับผม
เขาชอบเอาภาษาอังกฤษอาจารย์อ่านไม่ออก
เดี๋ยวมาเมาส์มหาลัยนี่
ซ้ายสุดเนื้อ
เฮ้ยจะไปสอบพมาวันได้ไหมเนี่ย
กลางไก่ขวาหมู
โอ้พี่ แบบ
ไปเอามาแล้วไปเอามารอบ
มานั่งนี่มานั่งข้าง
สมาร์ทวันตอนไปสอบไม่กลัวเลยนะกลัวอย่างเดียว ความรู้ทั่วไป
โอ้
ที่แบบ
ดูแลครับ
อังกฤษได้65เอ้ย60
มันแค่กินได้ครับแต่ว่ายังไม่พอ
อังกฤษ60ภาษาไทยก็60รวมแล้วแบบ60กว่าหมดเลยถ้าไม่รวมไอ้นั่นอ่ะ
เท่าไหร่
ผมชอบกินเหรอครับ
โอ้ยไม่ผ่านด้วยน่าสงสาร
แบบ
มันไม่เข้าอยากชิมเขาแล้วนะ
แต่น้ำได้ประมาณแบบ
ที่บ้าน
แต่น้ำรอบ
ไม่เป็นไรค่ะเอาของครูอับก็ได้ให้มาครบเกรงใจ
มันจะต้องเกรงใจพวกผม
พี่ได้ไปสอบรอบต่างจังหวัดปะ
มีด้วยเหรอ
ง่ายกว่าเว้ยพี่พูดจริง
แล้วเพื่อนๆคนอื่นอ่ะ
น้ำสอบ
ไม่มากินข้าวเหรอ
รอบแรกน้ำสอบที่ธรรมศาสตร์นั่นแหละ ได้
มุก
เฉลี่ยมาได้ประมาณ40ปลายๆ
ติด
ไม่ติดมันต้อง50%ขึ้นไปยื่น
ใช่
40แบบ40ต้นๆไม่ผ่าน40แบบ พอไปสอบรอบขอนแก่น57
ก็สอบเหมือนกันวะ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนมันมีหลายรอบ12รอบ
มุสมาร์ทวันพี่ไปสอบทุกครั้งไหม
สอบตลอดเวลาประมาณว่า
สอบ
แกสามารถเก็บได้ไว้2 ปี
คะแนนเก็บได้
จริงๆแล้วแกอาจ
ไอปอมันสอบสมาร์ททู
ติดบัญชีธรรมศาสตร์อาจจะติดตั้งแต่ม.5 ก็ได้ ก็สอบตอนม.5 แล้วคะแนนถึงก็รอพอม.6 ปุ๊บยื่นเลย
มันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มัวแต่เล่นไง
มัวทำ
พี่ก็ไม่รู้พี่มัวแต่เล่นเหมือนกัน
ไม่มันเรียนคนละแบบไง
ไม่มันอยู่ที่แกขวนขวาย
ไม่รู้ว่ารู้จักแบบแพทอะไรไหม
ไอปอมาอยู่ดีก็โดนด่า
เนี่ยนะไม่รู้จักแกดแพด
รู้จักลงสอบมา
เนี่ยเนื้ออร่อย
แต่ไม่ได้ไปสอบ
ไม่กินเนื้อ
ตอนนี้อ๋อ
ไม่แล้วแกอยากเป็นอะไรตอนนั้นนะ
อยากเรียนวิศวะเลย
กูครับเคี้ยวพี่ใบเตยอ่ะ
พี่ว่ามันไม่ไปหา
พี่ใบเตย
ไม่สอบตรงอะไรอย่างเงี้ย
สอบตรงแน่แต่ไม่ติด
ไม่มีแรงเคี้ยว
ไม่แต่ถ้ายื่นอีกรอบติด
จะบ้าเหรอ
ที่ไหน
เทคโนเชียงใหม่
ตัวนี้ปะ
ก็ไม่ได้มหาลัยแบบ มหาลัย
พี่เตยไม่ต้องคิดมากนะ
ก็รัฐบาลเทคโน
เอ้ย
ราชมงคลอ่ะ
พี่อ่ะ
ที่ไหนธัญบุรีเหรอ
ราชมงคลล้านนาภาพพายัพ
จำได้ว่า
ใครเรียน
ราชมงคลล้านนาวิศวะ
ไปได้
เป็นไงโรงพยาบาลทำอะไร
ไปสอบไม่ติด
ส่งกล้อง
เขาบอกโอเค
แล้วแบบ ไม่รู้ว่าโอเคไหมแต่มันก็ไม่ปกติ
สองกล้องนี่ส่งเกี่ยวกับอะไร
เส้นเสียงสิแก
ตอนนั้นน่ะนะแบบ
แบบคือเขาจะพูดถึงสองกล้องปุ๊บคือจะนึกถึงแบบตอนเรียนเคมีเรียนชีวะอะไรนะ
แต่ก็โอเค
มันแกะตรงไหนนะ
โอ้มันก็กินเนื้อด้วยอะ
ประกาศอะไร
แต่กินเนื้อได้
แล้วเราก็ไม่เอา
เคยเลิกกินไปพักหนึ่งแล้วอะ
เอาสวยๆไม่เอาเหมือนเขาอยู่แล้ว
เราก็เลือกที่เราคิดว่า
น้องเนี่ยดูของพี่น้อง
แต่ไม่ได้เลือกต่ำมากเกินไป
พี่แก่แล้วอ่ะ
มันก็เลยแบบไม่โดนใจ แต่ได้ธรรม
แก่แล้วพี่ล่ะพี่21
โอ้ไม่พี่ไม่แก่แต่ตอนแก่
โอเคดี
จนประกาศผลแอร์แล้วเราก็ลง
เนี่ยขาวแล้วรอแป๊บนึงมันจะเรียก
ไหนขาว
อะไรขาว
นี่ไม่ใช่ week dance
มันต้องไปกดอ่ะมันจะ
อย่างโหดพี่อ่ำอย่าพูดพี่อ่ำอย่าพูด
นี่ไม่ใช่ week dance นี่คือ week
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น
แล้วถ้า week dance นะคะ
week dance คือ dance ยับอ่ะ
dance เยอะกว่านี้เหรอคะ
ผมว่าขาหัก
รู้แล้ว week dance อ่ะคุณต้องมีการร้อง